ความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับหลังจากเมื่อวานที่ผ่านมาถล่มเอาชนะสปป.ลาวมา 4-1 นะครับทำให้การันตีการผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศศึกฟุตบอลซีเกมเรียบร้อยแล้วนะครับโดยจะไปชิงแชมป์กลุ่มหรือว่าสาย B นะครับกับทีมชาติเวียดนามในเกมนัดสุดท้ายครับซึ่งจะแข่งขันกันวันที่ 11 พฤษภาคมนี้ครับเวลา 19 นาฬิกานะครับโดย T-Sport 7 แล้วก็ MCOT HD หรือว่าช่อง 9 ถ่ายทอดสดด้วยนะครับซึ่งวันนี้ก็มีการลงฝึกซ้อมกันนะครับก็เรียกว่าซ้อมเช้าเลยนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมเจอกับเวียดนามนะครับโดยการฝึกซ้อมวันนี้นะครับโค้ชอิสระศรีทโรก็ยังคุม ทีมลงฝึกซ้อมเหมือนเดิมนะครับวันนี้ทีมชาติไทยก็มีการลงฝึกซ้อมครบ 20 คนนะครับเพราะว่าเศรษฐศิษย์สุวรรณเศรษฐ์ก็เดินทางมาสมทบกับทีมชาติไทยแล้วนะครับแล้วก็ได้ลงสนามไปแล้วนะครับในเกมกับสปป.ลาวรวมไปถึงโจนาธานเข็มดีด้วยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นทีมที่สมบูรณ์ของทีมชาติไทยนะครับส่วนการฝึกซ้อมนะครับส่วนใหญ่ก็เน้นไปที่การฟื้นฟูสภาพร่างกายเป็นหลักนะครับแล้วก็เป็นการเรียกแมตช์ฟิตให้นักเตะหลายๆคนที่ไม่ได้ลงสนามด้วยก็ตอนนี้ทีมชาติไทยนอกจากขุมกำลังจะสมบูรณ์แล้วนะครับสภาพจิตใจก็ถือว่ายอดเยี่ยมด้วยนะครับซึ่งโจนาธานเข็มดีนะครับกองหลังตัวหลักของทีมชาติไทยเนี่ยก็เปิดเผยนะครับว่าพร้อมลงสนามในเกมกับเวียดนามแล้วนะครับโดยโจนาธานบอกว่ารู้สึกดีนะครับในวันนี้แล้วก็เกมล่าสุดก็ถือว่าทำผลงานได้ดีทั้งมีบอลแล้วก็ตอนไม่มีบอลนะครับเราอาจจะมีข้อผิดพลาดกันบ้างนะครับแต่ก็สามารถปรับปรุงแล้วก็ทัวร์นาเมนต์นี้นะครับเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ดีเจ้าตัวก็ต้องการนะครับที่จะแก้มือหลังจากมีส่วนช่วยทีมชาติไทยในซีเกมครั้งที่แล้วนะครับแล้วก็พลาดท่าทำได้เพียงรองแชมป์นะครับตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับสำหรับโจนาธานเข็มดีแล้วก็การที่เขาได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องกับทีมราชบุรีนะครับในไทยลีกก็ทำให้สภาพร่างกายของเขามีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับส่วนโค้ชละอิสระศรีทะโลนะครับเฮดโค้ชของทีมชาติไทยก็ มีการเปิดเผยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของสภาพร่างกายนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บจากเกมล่าสุดนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรเชตทอดสถิตเพลย์เบเกอร์ของทีมรวมไปถึงบุคครีเหลมดีนะครับแบ็คขวาก็มีอาการตึงแล้วก็เจ็บคอเพียงเล็กน้อยจากการโดนกระแทกเท่านั้นนะครับตอนนี้ก็ดีขึ้นและเชื่อว่าทั้งสองคนจะพร้อมลงสนามในเกมกับเวียดนามอย่างแน่นอนนะครับส่วนเป้าหมายโค้ชหลักก็บอกว่าชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าต้องการที่จะชนะเวียดนามแล้วก็เข้ารอบรองชนะเลิศเป็นอันดับหนึ่งหรือว่าแชมป์กลุ่มนั่นเองนะครับส่วนการจัดทัพก็ต้องประเมินอีกทีนะครับว่าใครจะพร้อมสมบูรณ์ลงสนามบ้างนะครับในส่วนของ การได้นักเตะครบ 20 คนนะครับในการฝึกซ้อมครั้งแรกที่ประเทศกัมพูชาก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นสำหรับทีมชาติไทยนะครับส่วนการเจอกับเวียดนามโค้ชระก็มีการบอกว่าจะเล่นตามจังหวะเกมของตัวเองแล้วก็ไม่เร่งเกมจนเกินไปนะครับนี่ก็เป็นความพร้อมแล้วก็ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดซีเกมที่เรานำข่าวสารมาฝากกันเบาๆในวันนี้นะครับหากใครชอบคลิปนี้และไม่ต้องการพลาดข่าวสารฟุตบอลทั่วโลกฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางคุยแป๊ป เรื่องบอลไว้ด้วยครับ